ช่วง Around Thailand สนับสนุนโดย 50 ปีการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เมืองไทย ใครๆก็รัก
สวัสดีค่ะ Around Thailand วันนี้เราพาคุณผู้ชมเดินทางมาตามเส้นทางที่คดเคี้ยว เพื่อมุ่งหน้าสู่ยอดดอยอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ และนี่แหละค่ะที่มาของการเดินทางของเราในครั้งนี้ พิพิธภัณฑ์โรงงานหลวงที่ 1 ฝางค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พิพิธภัณฑ์แห่งนี้ค่ะ เป็นพิพิธภัณฑ์เกี่ยวกับอะไรอะคะ
ค่ะพิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะคะเป็นพิพิธภัณฑ์ที่เกี่ยวกับเส้นทางการศึกษาความรู้นะคะ เกี่ยวกับโรงงานหลวงนะคะ แล้วก็ส่วนของวัฒนธรรมของชาวจีนยูนานค่ะ
ค่ะ เราต่างทราบกันดีว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้พระราชทานก่อกำเนิดโครงการหลวงที่สร้างคุณประโยชน์ สร้างชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีแก่ชาวเขาและชาวไทยอย่างมากมายค่ะ วันนี้เราจึงมาเรียนรู้เรื่องราวโครงการหลวงผ่านพิพิธภัณฑ์แห่งนี้กันค่ะ และภายในพิพิธภัณฑ์โรงงานหลวงแห่งนี้นะคะ ก็จะแบ่งออกเป็น 3 โซนด้วยกัน ซึ่งโซนแรกนะคะ จะบอกเล่าเรื่องราวในอดีตผ่านภาพถ่ายเหล่านี้ละค่ะ
ค่ะบทสรุปของห้องนี้นะคะก็คือช่วยชาวเขาช่วยชาวเราช่วยชาวโลกนะคะ
ค่ะ
ซึ่งพระองค์เนี่ยทรงแก้ปัญหาจากจุดเล็กๆก่อนนะคะ ก็คือช่วยตั้งแต่ชาวเขาไปก่อนนะคะ
ค่ะ
ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะคะแล้วก็ช่วยชาวเรานะคะ
อ่าฮะ
ให้มีทรัพยากรนะคะมีป่าไม้ที่อุดมสมบูรณ์ขึ้นนะคะ
อือฮึ
ช่วยชาวโลกก็ ห่างจากยาเสพติดนะคะทำให้ยาเสพติดลดน้อยลง
ว้าว จากการเดินชมส่วนต่างๆในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ทำให้กล้วยรู้สึกไม่เหมือนกับการเที่ยวชมพิพิธภัณฑ์อื่นๆ เพราะที่นี่มีเรื่องราว มีความทรงจำ และมีความผูกพันของชาวบ้าน กับพระมหากรุณาธิคุณของในหลวง มาเที่ยวพิพิธภัณฑ์โรงงานหลวงที่1แห่งนี้นะคะ นอกจากจะได้เที่ยวพิพิธภัณฑ์ที่มีชีวิตแล้ว ยังได้เลือกซื้อเลือกหาสินค้าดอยคำและสินค้าชุมชนกลับไปเป็นของฝากอีกด้วยค่ะ ค่ะจากพิพิธภัณฑ์โรงงานหลวงที่1นะคะ น้องๆยุวมัคคุเทศก์ได้แนะนำให้กล้วยไปเที่ยวกันที่หมู่บ้านยางค่ะ เพื่อที่จะได้สัมผัสวิถีชีวิตของคนที่ชุมชนที่นี่กันค่ะ อันนี้คือเป็นบ้านแบบโบราณใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เป็นบ้านของชาวจีนยูนานนะคะ ซึ่งเป็นแบบเก่าแล้วนะคะ แล้วก็เหลืออยู่เพียงหลังเดียวเท่านั้นนะคะ ในหมู่บ้านบ้านยางนะคะ สังเกตได้ว่าข้างนอกนะคะ ก็จะมีป้ายคำอวยพรสีแดงๆติดอยู่นะคะ
อ่าฮะ
แล้วก็ข้างในเนี่ยก็จะมีป้ายที่ใช้ไหว้บรรพบุรุษด้วยนะคะ
จากหมู่บ้านยางเราปิดท้ายการท่องเที่ยวด้วยที่นี่เลยค่ะศาลเจ้าแม่กวนอิมพระราชทานค่ะ ศาลเจ้าแห่งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานที่ดินให้สร้างศาลเจ้าเพื่อทำนุบำรุงพระพุทธศาสนานิกายมหายานในชุมชนให้เจริญรุ่งเรืองนอกจากจะได้กราบขอพรพระโพธิสัตว์กวนอิมเพื่อความเป็นสิริมงคลแล้วศิลปะสถาปัตยกรรมแบบจีนก็ยังคงงดงามค่ะ ค่ะและนอกจากนั้นนะคะที่บริเวณศาลเจ้าแม่กวนอิมพระราชทานแห่งนี้นะคะยังเป็นจุดชมวิวที่สวยงามอีกด้วยล่ะค่ะ หนึ่งวันที่อำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ในวันนี้ทำให้กล้วยได้เปิดประสบการณ์ท่องเที่ยวที่แปลกใหม่ได้เที่ยวชมพิพิธภัณฑ์ที่เป็นมากกว่าที่เก็บแซงข้าวของเครื่องใช้เพราะที่นี่ยังเก็บเรื่องราวความผูกพันและความจงรักภักดีตลอดจนความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณและยังได้เรียนรู้เรื่องราวของคนในท้องถิ่นอีกด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ